ครับ
วันนี้กับ เจ็ด วัน เจ็ด อย่างเป็นเรื่องพัทยาน่าเที่ยว จะ
ไปเที่ยวที่ไหนครับ
เที่ยวที่แถวๆนี้นะคะนาเกลือนี่เองค่ะ
อืม
จะเป็นที่ไหนไปชมค่ะ
และนี่คือรายการ เจ็ดวัน เจ็ด อย่างในช่วงพัทยาน่าเที่ยว ตอนนี้พัดกำลังอยู่ที่ตลาดร้อยปีนาเกลือ เป็นตลาดที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองชาวนาเกลือมากว่าร้อยปีแล้วนะครับ ซึ่งข้างหลังที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็จะมีบ้านเรือนเก่าๆ ร้านค้าเก่าๆ ที่คงสภาพเดิมมาน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เราไปชมกันดีกว่าว่ามันจะมีอะไรน่าเที่ยวกันบ้างและแตกต่างกับตลาดอื่นๆที่ไหนบ้าง เราไปชมกันดีกว่าครับ และเมื่อท่านมาถึงตลาดเก่านาเกลือนะครับ ท่านก็จะเห็นร้านค้าจำนวนมากที่เรียงรายไปจนตลอดแนวจนถึงสะพานยาวของนาเกลือนะครับ เราจะเห็นตั้งแต่ต้นโพศักดิ์สิทธิ์เรื่อยไปนะครับ แล้วแถวนี้ก็จะเป็นคนไทยเชื้อสายจีนเป็นส่วนใหญ่ที่มาตั้งร้านค้าตั้งแต่เริ่มก่อตั้งตลาดเก่านาเกลือนี่เลยนะครับ เราจะเห็นทั้งร้านทอง ร้านเสื้อผ้า ร้านอาหาร โดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวปลากรอบนะครับ ที่นี่มีถึง สามสี่ ร้านเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าครับว่าการดำเนินชีวิตและการขายของของชาวนาเกลือนี้มีอะไรบ้างไปชมดีกว่าครับ และนี่ก็คือร้านชอเจริญโฟโต้นะครับ ที่มีของเล่นเก่าๆมากมายเลยทีเดียวให้เลือกซื้อเลือกหากันให้กับบุตรหลานนะครับ เราลองไปถามเฮียดีกว่าว่าร้านนี้เปิดมานานเท่าไหร่แล้วครับ ครับและนี่คือเฮียเจ้าของร้านชอเจริญโฟโต้นะครับ เราไปถามเฮียกันดีกว่าว่าร้านเปิดมานานเท่าไหร่แล้วครับเฮียร้านนี้เปิดมานานเท่าไหร่แล้วครับ
โอ้โหเปิดมาตั้งแต่สมัยรุ่นเตี่ยนะครับ น่าจะถึงหกเจ็ดสิบปีแล้ว ลูกค้าก็ส่วนมากจะเป็นคนท้องถิ่นฮะแต่ว่ามีแบบ เอ่อพ่อค้าที่เขา มาซื้อสินค้าไปขายตามจอมเทียนตามชายหาดพัทยาด้วย
ครับถัดจากร้านของเล่นชอเจริญโฟโต้มานิดนึงก็จะเห็นร้านโพประดิษฐ์โอสถนะครับมีทั้งยาแผนโบราณและยาปัจจุบัน และส่วนใหญ่ก็จะเป็นสมุนไพรที่เห็นเรียงรายกันอยู่ในนี้นะครับ เราก็เข้าไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงครับ แต่ละอย่างนี่พัดไม่ค่อยรู้จักหรอกครับนี่ถ้าอยากรู้จักต้องมาร้านนี้เลยเขามีของสมุนไพรเก่าๆโบราณมากมายเลยทีเดียว
เดินไปอีกหน่อยก็เจอธนาคารออมสินสาขานาเกลือด้วยนะครับเขาเจริญจริงๆมีธนาคารมาตั้งด้วย
แต่ที่แน่ๆตลาดที่เนี่ยร้านขายยากับร้านทองเยอะพอๆกันเลยครับ นี่มีทองม้วนสดและทองม้วนกรอบให้ชิมกันด้วยนะครับเนี่ย แปดม้วนสิบบาทเห็นไหมเนี่ยว่าของถูกและอร่อยก็ยังมีอยู่ที่ตลาดเก่าของเรานะครับเนี่ย กรอบนะครับ ทำมาใหม่ๆร้อนมากเลยแต่เขาบอกว่าถ้าเย็นแล้วจะอร่อยมากเลยเดี๋ยวพัดขอชิมแล้วกัน
อืมหวานมัน หวานมันอย่างที่พี่เขาบอกจริงๆครับ
หลังจากชิมของข้างทางเสร็จเราไปดูของ ข้างหน้าอย่างอื่นดีกว่าครับรู้สึกว่าใกล้แหล่งอาหารเข้ามาทุกทีแล้ว ชมเลย ช่วงของร้านอาหารนะครับที่ว่ามีร้านอาหารติดติดกันหลายๆหลายๆร้านนะครับมีทั้งข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงข้าวมัน อะไรก็แล้วแต่ก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วย มีหลายร้านมากเลยทีเดียวแล้วก็ร้านนี้ครับจะเป็นจุดขายของแบบเยอะแยะอยู่ตั้งอยู่หน้าร้านให้ลูกค้าได้เลือกชิม นี่เป็นร้านปลากิมไข่เต่าของลุงนะครับ
อยู่มานานเหมือนกันนะเนี่ยดูดิน่ากินขนาดนี้อันนี้แบบหวาน
ถ้าจะกินปลากิมเนี่ยจะต้องผสมสองอย่างคือแบบหวานและแบบเค็ม ร้านนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับจันรอนย่างปลาอินทรีใครไม่รู้จักลองต้องลองมาหาชิมที่นี่ไม่ธรรมดายังไงเขาได้เกียรติบัตรของเมืองพัทยาในงานเดินกินถิ่นนาเกลือด้วย น่าจะอร่อยมากจริงๆครับ ชมกันต่อเลยดีกว่าครับ และนี่ร้านโปรดพัดเลยมีทั้งบ๊วยเค็มบ๊วยหวาน ต่างๆมากมายถ้าคงยังถ้าท่านผู้ชมจำกันได้นะบ๊วยเนี้ยฮิตมากเลยเป็นเปลือกส้ม ชั่งกิโลตรงนี้นะครับว่าจะเอากี่ขีด คงซื้อไม่ถึงโลกันใช่ไหม เอาเป็นขีดก็พอ บรรยากาศของตลาดเก่าร้อยปีนาเกลือที่ท่านผู้ชมได้ชมกันมานะครับ มีทั้งร้านค้าร้านอาหารร้านขายยาต่างๆ มากมาย ที่เรียกได้ว่าชมชิมช็อปกันในที่เดียวเลยทีเดียว และในช่วงเดือนพฤศจิกายนก็จะมีอีกครั้งนะครับ เป็นเทศกาลถนนคนเดินของตลาดแห่งนี้ ที่จะมีของมากมายมาวางขายให้ท่านได้มาชมชิมช็อปกันอีกครั้งหนึ่งแต่หากว่าอดใจไม่ไหวก็มาที่นี่กันก่อนได้เลยนะครับ การไปมาก็สะดวกเรียกได้ว่ามีรถรับส่ง ไม่ว่าจะเป็นสองแถวหรือจักรยานยนต์รับจ้าง และสำหรับอาทิตย์หน้าเสาร์หน้านี้พัชจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ไหน แต่ก็คงยังเตะๆกันอยู่ที่แถวตลาดเก่านาเกลือแห่งนี้นะครับ แต่ว่าจะไปไหนนั้นต้องติดตามชมเสาร์หน้านะครับ สำหรับวันนี้พัดต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามชมรายการพัทยาน่าเที่ยวสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ป้าบวยขีดหนึ่ง
ขอบคุณพัตเตอร์ฮะ
ใกล้ ค่ะ
สุดหล่อพิธีกรใหม่ของเรา
ใช่แล้วค่ะ
ต้องคอยติดตามนะฮะว่าเสาร์หน้าพัตเตอร์จะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกนะฮะ
อืม